สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ10 บาทร.9เป็นเหรียญ10 บาทที่ไม่มีผลิตในปัจจุบันแล้วนะครับ นี่เป็นเหรียญ10 บาทร.9ยุคหายากรุ่นหายากครับ เหรียญ10 บาทร.9เหรียญนี้นะครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 73,100 บาทครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆเข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงก์เก่าผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงก์หายากผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษผมรับซื้อแบงก์รุ่นพิเศษครับ คุณผู้ชมครับใครมีเหรียญ10 บาทร.9บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับว่าคุณผู้ชมนั้นมีทั้งหมดกี่เหรียญครับ คุณผู้ชมครับผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นได้แสดงความคิดเห็นมานะครับ ประเทศไทยมีทั้งหมด77จังหวัดวันนี้ตอนเช้าผมไปอ่านความคิดเห็นวันนี้ตอนเช้ามานะ มีคนที่อยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อนะผมรวบรวมจังหวัดมาแล้วมีทั้งหมด60กว่าจังหวัดนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังอ่านความคิดเห็นแต่ละความคิดเห็นนะครับว่าจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุดผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าณขณะนี้ผมต้องการเหรียญเก่าและต้องการแบงก์เก่าจำนวนมากนะครับ คุณผู้ชมมาท่านบอกว่าพี่ครับผมก็ให้คุณพ่อให้คุณแม่มาแสดงความคิดเห็นนะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปแสดงความคิดเห็นตั้งแต่ต้นปีพี่นับไหมคุณผู้ชมครับ ผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่าคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นทุกความคิดเห็นอยากให้ผมไปจังหวัดไหนผมนับทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะแสดงความคิดเห็นไว้ตั้งแต่ต้นปีนะหรือว่าปีก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าเคยแสดงความคิดเห็นไว้ตั้งแต่ปีก่อนหรือว่าต้นปีนะ ผมก็จะเอาทุกความคิดเห็นทุกจังหวัดที่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเนี่ยมารวมกันครับว่าจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุดผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมบอกผมใต้คลิปครับว่าคุณผู้ชมนั้นอยากให้ผมไปรับซื้อจังหวัดไหนครับ ในบางกรณีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าพี่ ผมเป็นคนภาคใต้นะ ผมอยู่จังหวัดยะลาครับพี่แต่ว่าผมมาทำงานกรุงเทพอ่ะ พ่อแม่ผมอยู่ยะลาครับผมอยากให้พี่ไปรับซื้อยะลาได้ไหมได้ครับให้คุณผู้ชมเขียนคำว่าจังหวัดยะลาใต้คลิปครับและผมจะเอาความคิดเห็นในแต่ละคลิปเนี่ยมารวมกันครับว่า จังหวัดไหนมีคนแสดงความคิดเห็นมากที่สุดจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุดผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนครับ คุณผู้ชมต้องบอกเอาพี่คะแล้วถ้าเกิดว่าจังหวัดหนูมีแค่หนูคนเดียวค่ะพี่มาไหมผมมาครับแต่ผมมาทีหลังนะ ก็อย่างที่ผมบอกให้คุณผู้ชมทราบครับว่าตอนนี้มีทั้งหมด60กว่าจังหวัดที่อยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อครับ ดังนั้นอยากให้ผมไปจังหวัดไหน แสดงความคิดเห็นบอกให้ผมทราบใต้คลิปผมให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายและพรุ่งนี้ผมจะออกเดินทางไปในทันทีนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูกันเนาะว่าในคลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์อะไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับแบงค์ใบแรกที่ผมรับซื้อในคลิปนี้ เป็นแบงค์20 ร.9 ยุคร.8 นะ แบงค์20 ร.9 ที่มีร.8 พระองค์ท่านเดินอยู่ตรงนี้นะ แบงค์20 ร.9 ใบนี้นะครับผมรับซื้อนะจ่ายเงินสดทันทีใบละ 91,000 บาทเห็นไหม ด้านนี้เนี่ยเป็นร.9 ด้านที่2จะเป็นร.8 มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างมาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ตรงนี้ล่ะในวงกลมก่อนเนาะจะเป็นพระพุทธรูปนะนั่งตรงกลางมีร่มทางซ้ายร่มทางขวานะครับ ตัวเลข20บาทล่ะเลข20บาทเป็นเลข2กับเลข0นะสังเกตนะเลข2เนี่ยมีขีดนอน1 2 3 4นะ เลข0ก็ขีดนอน1 2 3 4ครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้เป็นรูปร8เดือนหน้าร9ตามหลังนะครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้เป็นรูปทหารถือร่มนะแล้วก็ทหารอีก1 2 3 4 5 6เนาะทหารมี6คนนะ แล้วก็ถือร่มนะครับผมเรียกทหารถูกหรือเปล่าเนาะเป็นข้าราชการเนาะ รูปดอกไม้1 2 3 4ครับตัวเลข20บาทเป็นตัวไทยครับ มีรูปร8นะ มีรูปสะพานนะครับ รูปพญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางนั้นเป็นสีส้มครับอ่ะนี่คือด้านแรก ย้ำราคานะครับสำหรับใบนี้ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 91,000 บาทอ่ะไปดูด้านที่2กันเนาะ ด้านที่2ครับ ตัวเลข20บาทตรงนี้เป็นตัวอาราบิกนะครับ ตรงนี้ล่ะ เลข8กับตัว B คุณผู้ชมฮะ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ 91,000 บาทจะต้องมีเลข8กับตัว B ตรงนี้จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะครับ ดังนั้นใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยผมจ่ายเงินสดทันทีใบละ 91,000 บาทครับ แต่คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าพี่ครับ วันนี้ผมไม่มีอนาคตผมมีผมขายได้ไหมขายได้ครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกพี่คะพี่คะ หนูมีตัว B แต่หนูไม่มีเลข8ค่ะ หนูเป็นเลขตัวอื่นค่ะพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัว B เลข1ตัว B เลข2ตัว B เลข3ตัว B เลข4ตัว B เลข5ตัว B เลข6ตัว B เลข7ตัว B เลข9ตัว B รับซื้อไหมคะ ผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นเนี่ยผมรับซื้ออีกราคาหนึ่งไม่ใช่ราคานี้นะครับ ดังนั้นใครมีเลขตัวอื่นกับตัว B อยากทราบราคาแนะนำไปดูคลิปอื่นนะครับเพราะผมแจ้งราคาไว้ในคลิปอื่นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นรูปร.9ครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ตัวเลข20 บาทเป็นตัวไทยครับ ในวงกลมดูนะในวงกลมก็มีตัวเลข20 บาทอาราบิกครับ ตัวภาษาไทยเขียนคำว่า20 บาทครับตราประจำตัวพระองค์ท่านครับ ตรงนี้เขียนว่ารัฐบาลไทยครับ ตรงนี้ล่ะพญาครุฑเป็นสีน้ำเงินครับปีกซ้ายเป็นเขียวปีกขวาเป็นส้มครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็สำคัญคุณผู้ชมฮะ ใบนี้ผมรับซื้อไปละ 91,000 บาทจะต้องมีเลข8กับคอควายตรงนี้นะครับ ดังนั้นใครมีเลข8กับคอควายเนี่ยบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับผมพร้อมที่จะเป็นฝ่ายขับรถไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ หรือคุณผู้ชมมาท่านบอกพี่ครับผมอยากขายนะแต่วันนี้ผมยังไม่มีอนาคตผมมีขายได้ไหมขายได้ครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมมาท่านบอกพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะหนูมีคอควายแต่หนูไม่มีเลข8ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นค่ะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0คอควายเลข1คอควายเลข2คอควายเลข3คอควาย เลข4คอควายเลข5คอควายเลข6คอควายเลข7คอควายเลข9คอควายเลขอื่นรับซื้อไหมคะ เลขอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ผมรับซื้ออีกราคาหนึ่งไม่ใช่ราคานี้นะครับดังนั้นใครมีเลขอื่นกับคอควายอยากทราบราคาแนะนำไปดูคลิปอื่นนะครับผมแจ้งราคาไว้ในคลิปอื่นแล้วเนาะ คุณผู้ชมครับต้นคลิปนะต้นคลิปผมแจ้งราคานะครับว่านี่คือเหรียญ10 บาทร.9ยุคเก่ายุคหายาก เหรียญนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 73,100 บาทเนาะ ต้นคลิปเนี่ยคุณผู้ชมดูนะในเนื้อสีเหลืองเป็นร.9นะสวนแว่นเนาะเนื้อสีเหลืองข้างบนกับข้างล่างยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่นะครับ เนื้อสีขาวตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับตรงนี้เขียนคำว่า รัชกาลที่9นี่คือด้านแรกด้านที่2น่ะ ด้านที่2ครับในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับมีเลข10เป็นตัวท้ายตัวหนังสือคำว่าบาทเลข10นาทีครับ ตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทยครับ จุดสีขาวละ1 2 3 4ครับพอพานจุดสอสลาจุด2546คุณผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทรอ9ปีพศ2546ผมรับซื้อเหรียญละ 73,100 บาทครับ คุณผู้ชมนะ ก่อนจะจากกันไปคุณผู้ชมบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับว่าคุณผู้ชมนั้นอยากให้ผมเดินทางไปรับซื้อจังหวัดไหนบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยก่อนจะจากกันไปใครมีเหรียญ10 บาทรอ9ปีพศ2546และมีทั้งหมดกี่เหรียญบ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมจะรออ่านความคิดเห็นใต้คลิปนะครับว่าจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุด พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเดินทางไปจังหวัดของคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็สามารถเขียนชื่อจังหวัดมาได้นะครับขอให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนช่วยเขียนชื่อจังหวัดด้วยก็ได้นะครับ